อ่าได้ฤกษ์ฤกษ์งามยามดีได้ลงนาแล้วนะคะทุกคนวันนี้ อันนี้เป็นร่องรอยจากฝนตก ก็เลยมีน้ำขัง ให้ได้ชื่นใจอยู่นะคะ แดดร่มลมตก ไปดูต้นผักหวานอยู่บนโพน โคก เขาเรียกโคกเนาะ โพนนี้เขาเรียกโคก แม่แอลไม่มีหนองเลย มีแต่นา จริงก็อยากได้หนองอยู่นะ นี่ ยังไม่ได้ หา มีดมาถางไอ้นี่ออกเลย นี่เห็นไหมมันมีเครืออะไรเต็มไปหมด เนี่ยผักหวานเกิดเองนะคะนี่วันที่สองในการไถนะคะ เมื่อวานช่วงบ่ายก็ไถไปรอบหนึ่งเนาะ งานนี้เสร็จเนาะ งานนี้เสร็จ แล้วก็งานงานทางตรงนู้นตรงนู้นเสร็จเมื่อวาน ก็วันนี้ก็รถไถก็มาไถต่อให้นะคะ อีกงานนึงวันนี้เราจะมาหว่านข้าวกันเนาะ ดีเดย์เนาะวันนี้เนาะวันดีวันเดย์ อ่าอันนี้สองไร่เอ้ยสองไร่เออเนาะต้องถูกถูกแล้ว สองไร่นี้แม่อาจจะเป็นข้าวเจ้านะคะ อ่ากินข้าวเจ้าข้าวสวยกันเนาะ อ่า ส่วนอีกหกไร่ตรงโน้นนะคะตรงโน้นนะคะ แม่จะเป็นลงข้าวเหนียว อ่า เออไม่ใช่หกไร่ขออภัยสี่ไร่เนาะ สี่ไร่รวมกันทั้งหมดก็หกไร่ เหนียวข้าวเหนียวสี่ข้าวเจ้าสอง อืมทั้งหมดก็เป็นหกไร่ วันนี้เราก็จะมาหว่านกัน แม่แอลก็รอมือหว่านนะคะ วันนี้รอมือหว่านคือคนที่มีประสบการณ์เนาะ ในการหว่าน ทำไมถึงหว่านก็เพราะว่าไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำให้นะคะ ไม่มีน้ำ ปีนี้ไม่มีน้ำเลย เพราะว่าไม่มี น้ำที่เขื่อนไม่มี ไม่ไม่ใช่ไม่มี ไม่พอที่จะปล่อยออก มาให้ประชาชนเนาะ ก็เลยต้องอาศัยฝน แต่ว่าฝนที่ตกมามันไม่พอ มันเพียงทำให้ดิน มีความชุ่มนิดหน่อยไม่พอนะคะ ถ้าเป็นนาดำ นาดำจะ เอ่อ ต้องใช้แรงงานเยอะ แล้วก็ใช้เวลานาน ถ้าไร่หนึ่งนี่ ต้องสิบคนน่ะ ห้าคนสิบคน เนี่ย ถ้าห้าหก หกไร่นี่เนาะ ถ้าอยากให้เสร็จไวในหนึ่งวันก็คือต้องจ้างถึงสิบคน สิบคนเขาก็รายวัน วันละสามร้อยห้าสิบ นะ ต่อคน สมมุตินะ อืม ถ้าสิบคนเนี่ย ก็สิบ สิบคูณสามร้อยห้าสิบใช่ไหม อืม นั่นคือรายจ่ายที่ต้องจ่ายไปเนาะ แต่ แต่ถ้าเรา นาหว่าน นาหว่านนี่ก็ความเสี่ยงก็คือ ข้าวอาจจะลีบ เพราะว่าเราหว่านแห้งเราไม่ได้แช่น้ำ ไม่ได้ปราณีตขนาดนั้นคือ ถ้าทำปราณีตมันจะได้เยอะ แต่ว่า เราไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ เรายังไม่ถึง เรายังทำไม่ถึงขั้นนั้นอะ เพราะว่าการทำประณีตมันต้องใส่ใจมากๆ ต้องเอาน้ำไป เอาข้าวไปแช่ในน้ำ แล้วก็ต้อง อ่า เอาอะไรมาแช่อีกล่ะ ที่ ที่เห็นเห็นใน YouTube เนาะ ที่ปราชญ์ท่านทำปราณีต แต่ไม่เอา เออกันเชื้อราอะไรนะ ไตรโคเดอร์มาใช่ไหม อ่า ถ้าทำปราณีตแบบนั้น มันจะได้ข้าว มันจะได้ข้าวสมกับที่ทำปราณีตอ่ะ คือได้เยอะ แต่ แต่ในความเป็นจริงแม่แอ้วแรงไม่ถึงขนาดนั้น นะ แม่ก็ทำตามแรงของแม่แอ้วนี่แหละ มีแรงเท่าไหนก็ทำเท่านั้น อืม เราก็เลยจำเป็นจะต้องจ้างมือหว่านเนาะ มือหว่านที่มีประสบการณ์คือจะกำหนดได้เลยว่าเอาข้าวแบบเรียงเม็ด คือหว่านไปเนี่ย เอาแบบให้เรียงเม็ดเลย เนี่ย ผายมือไปเนี่ย ผายมือ ผายมือไปอย่างเงี้ย มีข้าวในมือ ผายมือไปอย่างเงี้ย เขาจะรู้ได้เลยว่าเขาเรียงเม็ด เขาจะ คือเม็ดจะไม่ห่างไม่ถี่ คือบอกได้เลยว่าเอาถี่ๆหรือว่าเอาพอดี หรือว่าเอาห่างๆ อืม ส่วนรถไถนี่ก็ ราคารถไถที่มาไถให้ก็คิดไร่ละ ทั้งไถนะ ไถอันนี้นะ ไถ แล้วก็เขาต้องปั่นให้ด้วย คือต้องกลบอ่ะ คือพอมือหว่านมาเนาะ มาหว่านข้าวให้ ก็เอาไป ก็ต้องมี ก็รถไถนี่ก็รอสแตนบาย รอกลบ เขาเรียกการปั่นเนาะ ปั่นแห้งเนี่ย เพื่อกลบเม็ดข้าว ไม่ให้กาหรือนกมากินข้าว ไม่ให้สูญเสียมากเกินไป อาจจะมีกินบ้าง แต่ แต่ก็มีดินกลบ ทั้งไถทั้งกลบเนี่ย ไร่ละ ห้าร้อยห้าสิบ อืม อันนี้คือสำหรับรถไถเนาะ ส่วนค่าแรงในการหว่านนั้น จากประสบการณ์ปีที่แล้วก็คิดรายวัน อ่า ตอนนี้ก็แดดก็เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็เป็นช่วงเช้าเนาะ เวลาตอนนี้ก็น่าจะ สิบโมงเช้า แต่ว่าก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ นี่ก็บรรยากาศโดยรอบเนาะ เนี่ยเพื่อนบ้านรอบๆนี้ก็ ก็หว่านเหมือนกันเนาะเนี่ย เพื่อนบ้านรอบๆเนี่ย กำลังไถเลยเนาะนะ อันนั้นเป็นนาพี่สาวเนาะกำลังทำอยู่นั่น พี่สาวก็ให้ คนทำให้เหมือนกัน ส่วนที่ขั้นตรงกลางตรงเนี้ย ตรงนี้ เนี่ยถัดแมวไปนี่เป็นกับเพื่อนบ้าน แล้วก็ถึงเป็นของพี่สาวเนาะ แล้วก็ถัด ถัด ไล่นั้นงานนั้นขึ้นไปก็เป็นของพี่สาว เราก็รอบล้อมไปด้วย ญาติมิตร